สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกสร้อยเศรษฐีนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นี่ค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พาดข้ามห้าเส้นนะ เราจะเหลือสองเส้นอยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้ นี่นะคะ จับพาดข้ามห้าเส้นมา นี่ค่ะ พาดข้ามห้าเส้น นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ห้าเส้นสุดท้ายแบบนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พาดมา สอดมารูที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ลอดมาหนึ่งเส้นนะเส้นถัดมาค่ะนี่ค่ะ จับวนไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ รูที่หนึ่งลอดสองเส้นมา ค่ะเส้นถัดมา สอดลอดสามเส้น นะคะ เส้นสุดท้ายนะจับพันมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งลอดห้าเส้น มานะคะนะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะนับหนึ่งนับสองนะคะสอดสองเส้นนะคะสอดรูที่สองลอดสองเส้นมาแบบนี้ นะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ นะแล้วก็สอดเข้าไป ค่ะสอดเข้าไปให้สุดเลย ค่ะ เราพลิกกลับด้านมาด้านนี้เปิดเส้นออกมาค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะแล้วก็ จับริบบิ้นมานะคะพับขึ้นมาด้านนี้ ปล่อยลงมาค่ะบิดโค้งมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาด้านหลังนี่นะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงรูแรกนะคะสอดลงหน้ากลีบแรกนะแล้วก็สอดทะลุลงด้านล่างนี้ค่ะ นะคะ เห็นนะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เนี่ยเราจับริบบิ้นมาค่ะเปิดเส้นนี้ออกมา พับมาด้านนี้นะคะ นะบิดมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้นะคะเห็นนะ สอดลงไป นะคะดึงมา จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นะ พับไปด้านนี้ค่ะ นะคะ พับกลับมาด้านนี้ พับลงมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ นะคะพับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสร้อยเศรษฐีนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ